ในโลกปัจจุบันเทคโนโลยีได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราอย่างแยกไม่ออก สมาร์ทโฟน ช่วยให้เราติดต่อกับคนที่รักได้ทุกเวลาระบบ เอ ไอ ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น และอินเทอร์เน็ต เปิดโอกาสให้เราเข้าถึงข้อมูลมากมายทั่วโลก แต่ท่ามกลางความสะดวกสบายเหล่านี้ มีคำถามที่มากขึ้นเรื่อยๆว่า ใครกำลังเฝ้าดูเราอยู่ เมื่อเทคโนโลยีหลายอย่าง ที่เราพึ่งพา กำลังกลายเป็นเครื่องมือในการสอดแนม ทั้งการเก็บข้อมูลตำแหน่ง การฟังสนทนาส่วนตัวหรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของเราอย่างละเอียด เมื่อความเป็นส่วนตัวถูกคุกคาม ความเชื่อมั่นต่อเทคโนโลยีก็เริ่มสั่นคลอน ผู้คนเริ่มถามถึงความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว ความโปร่งใสของบริษัทเทคโนโลยี และความเสี่ยงที่ข้อมูลของพวกเขาอาจถูกใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม การสอดแนมในเทคโนโลยี ไม่ได้เพียงแต่ทำลายความเชื่อมั่นของผู้ใช้เท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อการใช้งานในระยะยาว บริษัทที่ไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นได้อาจสูญเสียผู้ใช้ และต้องเผชิญกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลที่เข้มงวดขึ้น อย่างไรก็ตาม ยังมีความหวังเทคโนโลยีสามารถถูกพัฒนาให้ปลอดภัยและโปร่งใสได้มากขึ้น หากบริษัทเทคโนโลยีให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ และทำงานร่วมกับสังคม เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ เพราะในที่สุด ความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีไม่ได้ขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้รู้สึกว่าพวกเขายังคงมีสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวของตัวเองหรือไม่